เป็นคู่รักคนดังที่อยู่ในช่วงนับถอยหลังเข้าสู่ประตูวิวาห์ของคู่รักมาราธอนระหว่างตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวิน ที่ช่วงนี้มักจะโพสต์เล่าเรื่องราวน่ารักเผยโมเมนต์หวานๆ
สะใภ้นะสะใภ้สะใภ้นะสะใภ้ พี่ไม่สนใจดอกไม้ไม่บอกว่าใครเอาหมูสดมาฝาก
ล่าสุดก้อยออกมาโพสต์ภาพเก่าเล่าใหม่เมื่อครั้งที่ได้เจอพี่ตูน ครั้งแรกสมัยเมื่อสิบปีก่อนขณะที่เธอทำงานเป็นดีเจสาวสุดเปรี้ยว เผยให้เห็นแฟชั่นของก้อยในสมัยนั้นที่ล้ำไม่เบา จนทำเอาเจ้าตัวอยากถามพี่ตูนว่าชอบตัวเองตรงไหน ก้อยกับพี่ตูนเจอกันครั้งแรกที่แฟตเรดิโอตอนนั้นก้อยเป็นดีเจอยู่ แล้วพี่ตูนมาส่งเพลงคิดฮอดเพลงใหม่ที่ร้องกับสิริพรอำไพพงศ์ รูปแรกถูกถ่ายไว้โดยพี่โด เป็นดีเจที่นั่งจัดรายการด้วยกันในวันนั้น และกลายมาเป็นพี่ชายที่สนิทของก้อยและพี่ตูน ตั้งแต่เริ่มวิ่งโครงการก้าวเบตงแม่สายจนถึงวันนี้ขอบคุณพี่โดที่ยังเก็บภาพนี้ไว้นะคะ มันมีความหมายกับเรามากที่สุด และทำให้รู้ว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆโดยพิธีวิวาห์ของทั้งคู่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ซึ่งธีมของงานแต่งก็คือสวนสนุกมีเกมมีการตกแต่งมี prop หรือพวกของชำร่วย และการได้ของชำร่วยก็ต้องจับฉลากเป็นกิมมิคของงาน ไอเดียทั้งหมดของงานนี้คือพี่ตูนเป็นคนคิด อันไหนที่ต้องเลือกเขาก็ให้ก้อยเลือก พี่ตูนเขาค่อนข้างให้เกียรติก้อยในการตัดสินใจ สำหรับงานแต่งของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ